สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันอีกทริปนะครับ กับทริปตีชะโดครับผมก่อนน้ำที่คุณนะครับเนาะ มือนี้ก็มาครบทีมเลยครับส่วนที่ครบทีมเขาก็เอาไปกินเบิร์ดก้อนแล้วครับผม ปลากระได มือนี้ครบทีมครับ ไปกระยุดไปกระยุดแต่ว่าตอนนี้ พีคสุดก็คือการตอนเราก็มาของพานเถ่านะครับบ่ได้ตายนะครับพี่น้อง บ่ได้ตายพานเถ่าเขาเนี่ยอยู่ในห้องตั้งแต่
ตีนิด
แรกๆสมัยแรกๆเลยพานเถ่านี่ แต่ว่าบ่ทันตายนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็มานำ มื้อนี้ก็มานำครับมานำกันสามสี่หนึ่งสองสี่ห้าคนครับ มื้อนี้ก็มาลงเซเก่าครับผม เอาเจาะลงกวนนะครับ
ยามได้ยามนั่นดิฟ้าวเป็นฟ้าวแต่ว่าหมู่ไปบักไกลหนึง
ข้าวก็มู
ยังอยู่หม่องเก่าอยู่
ข้าวก็มูนะครับเอาเจาะเอา ท่านเจกับมาครับมือนี้หลังจากที่ไปใจให้ให้ไม่พ่ายครับมือเขาไปอ้างนะนะ คลิปที่แล้วผมลงไปนะ <laughs> มือนี้ก็มีผู้พายให้เราอยู่พันเถ่านะครับพายเรือเปลี่ยนแน่ วันนี้ผมก็สิไปกับพานวัดครับ หาข้อครับมือนี้เป้าหมายเขาหาข้อหากระสูบครับ ได้บ่ได้ก็ว่ากันอีกเทื่อนึงรอติดตามเบิ่งครับผม
ลงไป
ไป
ตัวตัวตัวรวด
ลงไปครับ เอาครับกินข้าวเช้าสักวันเนาะพี่น้องกินข้าวเช้าเฮาก็บ่มีหยังนะครับมี ร้านเก่าร้านเดิมนี่แหละ จำเจียว
ปลาทะเล
ใช่ล่ะพวกมึงก็เหี่ยวออกมาเบิดโพดหลายมันกินบ่เบิด
เออ มัน
พี่
มัดได้
อันนี้แห้งปลาทะเลของเทียมิตรป่า
ปลาแก้วครับ
นี่ หาป่ามันต้องห่อป่า
อืม เอาละครับมัน
เอาไปแรงดูดู
มาพี่น้องกินข้าวกันมา
น้อยผู้ใหญ่ก็เห็นได้ทุกคน
อืมร้านวัดหวังคือเบิ้ลนะครับพี่น้องครับมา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 
เอาไปเขา
เขาก็อุ่นใจครับพี่น้องครับบัน
เอามาทางไหนดี
สิกินเขา มาเขาตีปากกันเลยเขา
ว่ามาสิ
โอ้มันจะไปได้เมื่อนำกัน
ไม้ก็งามงามครับพี่น้องครับแต่ว่าขอกบ่เห็นเลย ไม้สวยครับไม้นี่ มือที่ละ เป็นแหนเป็นอันนี้เป็นงาใหม่แบบงามครับแต่ว่าบ่มีขอก ตอนนั้นก็สิเป็นไม้มหาชนคือกันล่ะครับ มีแต่ห้อย แต่ห้อยใส่เบ็ดห้อยใส่นั่นนี่นู่นนี่นั่น ปลาก็มีอยู่ครับแต่ว่าก็ ระแวงแหน่หรือจั่งใดล่ะ พอได้รุ่นเท่ากันครับมองนี้ เอาบ่คือมองนี้บ่เห็นของมองนี้ก็สิย้ายไปมองใหม่ครับ รอเบิ่ง สักก่อน สักครู่ พันแปดสิบไปใส่นี่
ง่ายกุส
<laughs> ย้ายมองแล้วครับพี่น้องครับมองนี้บ่มีปลาเลย ไป อีหยัง บ่ต้องไกล บ่อยู่ไส มองสุมาบ่หั่นนี่บ่ เอานะครับกะย้ายมาแล้วเนาะครับถึงที่หมาย ไปไสกับบ่พ้นหมายหม่องเก่านี่แหละครับมือเฮามาได้หมานมือนั่นแหละโตได้ มือมากับพันวัดแล้วครับ แต่ว่ามือนี่น้ำไหลกลับคืนมาทางพี่ น้ำแสดงว่าน้ำฟังนี่ขึ้นครับผม พากันมาครับ เออมามา นี่ครับมาลงปองเก่าเนาะ เขา เขาก็สิสอดไปทางนั้นนะครับ เดี๋ยวพอเห็นครับทั้งนี้ สอดไปทางพุ่นเนาะครับเนาะ ผ่านไปกับเรือลงก่อน
ลงแบบนิ่มนวลดิ
เออนิ่มนวลไป อืม นี่นะครับมีขนมพร้อมขนมผู้ใดนั่น
ขนมฉัน
โอ้มาคือเนาะ
กันฝนตก จะไม่เปียก
ผ่านเถาแล้วก็ เหลือเดียงด่าง <laughs> ครับงานนี้
เรียงดัง
มันคือ
เราก็สิพายบัด
บ่กูกับที่พายคือกัน พายหรือพี่กูขี่ก่อนบาน พี่กูเจ็บสั้นแข้ง มาครับไปเดี๋ยวน้องครับอู้หลุดครับท่านผู้ชม
สามโลอยู่ดอกปลาตัวนี้
อู้ หลุด อู้งัดบุขึ้นเลย ฮะ
ไม่จีบบ่
จิบเหลียว ปลาจิบจุ๊บค่อยๆเลย เนียนๆเลย มุนบ่ เละเลย ทำไมท่านผู้ชมเบิ่งดิ
นี่เตียนด้วย โอ้ย เต็มเบ็ดคัก
โอ้โห <laughs> เละบ่เป็นของเอาเลยครับพี่น้องครับเอียดเลยครับพุ่นน่ะ อือ ปลาจิบเข้าหันนี่ตีใส่ ตูมตูมเลย
โอ้เห็นแต่ไหลมาเป็นขื่นใส่ตรงเลย
โอ้ เสียดายครับ เอาไหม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  เอาไหมเอาไหมน่านั่นน่ะสวยสวย
บ่มันไปจีบอยู่บนบ่พี่
แม่นมันไปจิบอยู่พุ่นล่ะ
อืม
แต่ปลากัดแล้วมันมาจิบตัว
เงี้ยนปุ๊บปุ๊บเกิด
อู้เบรกแม่เบรกไหลเลย ขนาดเนียนๆได้นี่ เจอขอกนะครับขอก ขอกกับขอกใหญ่นะครับจนสิ กลับบ้านแล้วจึงเห็นนะครับนะ ขอกที่เขาเห็นมือนั่นนะครับอู้ ตัวใหญ่แล้ว ทีเลยอัดอัดอัดเขาย่างเดียวเขา เออมันเข้าไปมองหันละใครก็มันเข้าพี่ นั่นละ
ก็ได้โอ้
เอ้า
เออพุ่นละ ขาดเลี้ยวซะ
เอาอย่างอ่ะ
มึงเพเห็นอยู่บ่
เออ
อย่าเพิ่งเด้อมันสิจมมันสิจม ก็มาพอคอกอีกแล้วเนาะครับพุ่นพุ่นจนสิเข้าป่าล่ะ โอ้ คอกนี่ละวัด มันเข้าป่า แล้วเราตีบ่ได้ คอกแคะนะครับ เขากวนจนหวาแล้ว
มันนัดพวกช่วยกัน
เห็นคอกใหม่ๆเลยนะครับบ้านนี้ ใหม่ๆซิ่งๆเลยครับอยู่ในป่าแบบเลิกเลย มันปากแห้งเลยอู้มันจีบมันตื่นได้บ่
มันก็เฮ็ดเล่นอยู่บ่
โอ้
ตายแล้วเนาะหัวดุดที่ใส่เนาะแม่
อ
นั่น
ก็ได้
ุ้ย
โอ้ยวอถึง
มาเจ้าหน่อยกับมาเจ้าหน่อยกับมา ไวคักเวยบาน
ถือมันก็จะตื่นแล้วเนาะ ถึงงามๆจังบาทมันขึ้นตัวหนากูดิวัน
เซ่
จะมันขึ้นตัวหนากูก็จักดิ
พี่พี่มันอยู่พี่พี่
สวัสด สวัสด
เดี๋ยวเครื่องเดียวเดี๋ยวเครื่องเดียว
ได้
มาที่หายไปไหนลูก
ได้คือได้ได้ได้ส่วนหนึ่ง
มาที่หายไปไหนลูก
เดี๋ยวจะพูดกู <laughs> ไปอีกไปอีกเขาไปอีก
โอ้ยเอาใส่อะไรสักวัน
เอาใส่ก่อน จิออกดิ
เดี๋ยวแต่อู้หน่อยเดียวนึงเว้ย
เออเอาใส่ไปรู้
เดี๋ยวเครื่องนึงโอ้
เอาใส่ไปรู้
บ่ถึง
ถือมันบ่ทันเบิด
โอ้ยเหลือหน่อยเดียว
ที่บอกมูมันที่บอกมูมัน
บ่บ่กูสิเอาไว้นี่นี่กูสิโจโจไว้จังซี่ให้มันมานะ
บ้านบ้านนี่
เอาครับผม ตอนนี้กะ มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วเอาคืนนี้เลยเด้อพันแปรเฮามันจึงเริ่ม สองเท่านี่ก็มาถ่ายพี่นะครับผม เมื่อนี้กับผลงานก็ซ้ำที่เห็นแหละครับปลาดูก็จักร้อยสองร้อยเอ้ยจัก พูดพันตัว <laughs> ได้พันตัวเนี่ยครับปลา เอาจอก็
นับถูบ่ได้
<laughs> โอ้ยมือนี่ก็รุดนะครับผมผมก็เสียดายอยู่ครับปลาประมาณใส่สองใส่สามอยู่ เสียดายครับเสียดาย เบรกไหลอย่างเดียวเลย นอนบนหลับนะครับมื้อนี้แต่ว่าตอนนี้อยากนอนแบบคักไป เอาเสียวเรือขึ้นก่อนนะครับเนาะ
ผมก็สิเมื่อลาบ
พานพานวัดกันสิเมื่อลาเปลี่ยน แต่ว่าพานวัดไห้ครับมื้อนี้บ่บ่ได้ปลาจะเพิ่งดึงขึ้นคักเด้อพาน พ่อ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  เอาขึ้นฟันเรียบร้อยครับผม ถามความรู้สึกแต่ละคนพานวัดเป็นไหนครับมื้อนี้ พานพาน <laughs> ลาบ่ได้ผมบ่เขียนใบลาให้ยังวะ
ลาออกครับผมเนี่ย
<laughs> ปลาบ่สัวพานวัดเลยครับมื้อนี้โอ้ยน่าสงสารอยู่ แกก็เลยบ่มีแห้งลากเรือขึ้นรถนะครับเนาะ เอาไปไหนครับ <laughs> คือเก่าแล้วครับผมใช่ละ
มามาปลากระป๋อง
<coughs> นี่บักพริกได้บักพริก บ่ตายก็มี โอ้หลายเติบอยู่เนาะ อืมบ่ได้มกหมออยู่
ได้ของพริกสวนหนึ่ง
อืมบักพริกสวนหนึงนะครับ <laughs> วางไหนแม่เจ
ออนไลน์ครับออนไลน์
วันล่าครับผมก็คือ
มาเอาบรรยากาศดีนะครับ
เออบรรยากาศนี่จะบรรยากาศครับสมมากับบ้านเจนี่ <laughs> ไปหินกวางคือกัน พันเท่า เป็นไหนสิบปีออกคลิปเธอหนึ่งนั่น
เขียนใบลาออกเลยเนี่ย
<laughs>
ลาออกเลย
พันเท่าขอลาออกแล้วครับมือนี่สง
มาพายเรือมาพายเรือ
<coughs> มาพายเรือเหรียญเนาะพายเรือให้แม่เจ <laughs> ชมวิว <laughs> พายเรือให้แม่เจชมวิวเนาะ ไปครับเอาจังไหนเขากับปฏิโท
จี๊บ
ปลาว่าจิบจิบ
จี๊บ
เอาบ่จิ๊บนี่สิจิ๊บเองนะครับ
ย่างเดียว
เสียนตีเฮาก็ได้ เอาเดี๋ยวสิเก็บเรือขึ้นรถแล้วครับพี่น้องครับ <coughs> มันสิคำก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิเก็บของขึ้นรถขึ้นเรือ
ฟ้าไม่ยังมาไหม
ไปแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าจะสิมาใหม่นะครับ
เออเออมือมันได้สวยเนาะ